ก็ก็รู้สึกเสียใจครับว่าที่ผมไปนั่งเสียเวลาเรียนมาสองปี ไม่มีความหมาย ผมผู้เสียหายผมก็ไปนั่งเรียนมีเอกสารมีรูปถ่ายตอนรับอะไรทุกอย่างแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
อนาคตดับอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ดับอยู่แล้วครับ ดับเพราะว่าคนไม่กี่คนที่มาหากินหาผลประโยชน์แบบนี้นะครับ
ที่มายื่นนี่นะครับก็คือผมให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจดูแล้ว ซึ่งไม่มีในระบบวิไลเหมือนกัน ปกตินักเรียนจะต้องมีรหัสนักศึกษานะครับ แต่นี้ไม่ไม่มีวันเข้าวันออกก็ไม่มี แต่อยู่ๆมาเห็นลักษณะนี้ก็แสดงว่าปลอมแปลงเอกสารวิไลอาชีวะ ไม่ว่าเอกชนหรือของรัฐ ที่สอนตั้งแต่ปวช ปวส คือต่ำกว่าปริญญาตรีนี้ พรบการศึกษาไม่มีให้ตั้งศูนย์ไม่ให้ออกนอกสถานที่นะครับ ถ้ามีศูนย์ก็คือมีระดับอุดมศึกษาขึ้นไป แต่ก่อนศูนย์อุดมศึกษาก็ตั้งง่ายเดี๋ยวนี้ก็ตั้งยากเหมือนกัน จะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับนะเสร็จแล้วก็คือที่ไปที่มาก็คือที่เขาบอกว่าเขามีศูนย์นั่นก็คือปลอมแปลงอ้างว่าตัวเองมีศูนย์ว่า เอ็ม โอ ยู กับสถาบันนั้นสถาบันนี้ แต่จริงๆแล้วของผมไม่มี ผมเปิดวิทยาลัยมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมานะครับ ไม่มีลักษณะอย่างนี้ ที่มายื่นนี่นะครับ ก็คือผมให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจดูแล้วซึ่งไม่มีในระบบวิไลเหมือนกัน ปกตินักเรียนจะต้องมีรหัสนักศึกษานะครับ แต่นี้ไม่ไม่มีวันเข้าวันออกก็ไม่มี แต่อยู่ๆมาเห็นลักษณะนี้ก็แสดงว่าปลอมแปลงเอกสาร ไม่รู้ใครปลอมผมก็ยังไม่รู้นะครับ ก็คงเจ้าของเองก็คงคิดว่าคงไม่ปลอมหรอก จะต้องมีที่ไปที่มาตรงนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือต้นสังกัดตรงนั้น
ค่ะ
คือทำไม่ถูกต้อง แต่พวกนี้มีความผิดอาญานะครับ
ค่ะ
ห้าสอง
ค่ะ
ก็คือปลอมแปลงเอกสารของหน่วยงานราชการนะครับ เราสามารถเอาผิดได้ในส่วนนั้นได้
ค่ะท่านคะแล้วกรณีที่ท่านยืนยันว่าไม่มีการทำ เอ็ม โอ ยู หรือเปิดศูนย์ในพื้นที่ต่างๆเปิดแค่ ซี พี โอ อย่างเดียว
ครับ
แสดงว่าบุคคลหรือกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องในการเปิดศูนย์ที่ศูนย์รังสิตเนี่ย ละเมิดสิทธิ์ของท่านไหมมีความผิดไหม
ละเมิดสิทธิ์ครับมีความผิด มีมีมีความผิด
แล้วน้องสายชนซึ่งเป็นนักศึกษาในปี หกสิบ กับ หกสิบสอง เนี่ย สามารถที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม และคืนความเป็นธรรมให้น้องได้อย่างไรบ้างคะท่านคะ
ก็คือ น้องเริ่มต้นจากที่ไหน ก็ต้องไป เอาคืนจากทางโน้นนะครับซึ่งของผมนี่ ไม่รู้เรื่อง นะครับเพียงแต่แอบอ้างเอาชื่อไปเฉยๆนะครับแค่นั้นนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์หรือเสียอะไรเสียเวลาค่าน้ำมูกน้ำมันไปเรียนไปอะไรไปพบกลุ่มตรงนั้นน่ะ
อืม
น้องก็ต้องคิดออกมาไปไล่ทางโน้นผมเคยไปแจ้งความหลายครั้งแล้วไปแจ้งความที่ กับเจ้าหน้าที่กับร้อยเวร ว่า มีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ป้องกันไว้ถ้ามีต่อไปผมจะเอาผิด
อื
นะครับ
ม
มันไม่ใช่เพราะตรงนี้
ค่ะ
ที่หนองเรือด้วยที่บ้านฝางด้วยที่ภูเวียงด้วยใกล้ๆบริเวณนี้
อืม
นะครับผมผมทำไว้ทุกแห่ง
ค่ะ ท่านคะด้วยความที่ว่าน้องสายชนเนี่ยศึกษาในปี หกสิบ จบ หกสิบสาม มีทั้งหมดรุ่นเนี้ยสามสิบคน ถ้าท่านยืนยันว่าทั้งหมดคือการปลอม
การปลอม
แสดงว่าน้องๆทุกคนลูกๆทุกคนรับประกาศนียบัตรไปคือเป็นของปลอมทั้งหมดใช่ไหมคะ
ของปลอมครับของปลอม
อืม
ของปลอม
ทั้งสามสิบคนเป็นของปลอมทั้งหมดเลย
ทั้งสามสิบคนลายเซ็นอะไรก็ปลอม
อืม
ถึงผมเคยไปพิสูจน์มาแล้ว แค่คุณจะเปลี่ยนอย่างไงไงมันก็พิสูจน์ได้แล้วทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเก่ง
ดังนั้นผมก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่อากวางกับอาบอมช่วยผมในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องทางกฎหมายเพราะว่าผมก็จะขอทวงความยุติธรรมของผมกลับมาบ้างเพราะว่า ผมมีแต่เสียตอนนี้เสียเวลาเสียเงินเสียอนาคต เสียสิ่งที่ต้องได้รับ แล้วก็เสียทุกอย่างที่ ที่ผมอุตส่าห์สะสมทำมาไว้ สิบกว่าปีที่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่หน่วยงานของผม ก็แจ้งครับ ก็ต้องแจ้งครับว่าเดี๋ยวออกจากนี่ไปผมก็จะไป โรงพักอะไรนะ หนองเรือครับ
อืม โอเคค่ะ
ลงบันทึกประจำวันครับว่าผมได้มาจริงเพราะว่า ผมก็ต้องแสดงเจตนาความบริสุทธิ์ของผมว่าผมไม่ได้ ทำผิดอะครับเพราะว่าผมเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ผมผู้เสียหายผมก็ไปนั่งเรียนมีเอกสารมีรูปถ่ายตอนรับอะไรทุกอย่างแต่ผมก็ไม่คิดว่า
ค่ะ
มันจะมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ไม่คิดว่า ทางศูนย์มันจะแบบ มาทำกับผมแบบเนี้ย
ฝากอะไรถึงต้นเรื่องไหมครับ ที่มันหลอกลวงเรา
ก็ อยากให้เขาออกมารับผิดชอบครับ และให้ออกมาถกคุยเลยว่า ใคร ใครผิดหรืออะไรยังไงเอกสารผมที่บอกว่าตกหล่นตกหล่นนะครับใครเป็นคนบอกว่าตกหล่นผมก็ต้องการความกระจ่างของวุฒิที่ผมถืออยู่ด้วยมาเนี่ย ตั้งแต่ผมเรียนจบผมก็ต้องการความกระจ่างนะครับว่าตรงไหนดำตรงไหนขาวกันแน่
ค่ะ
ผมก็ต้องการให้เจ้าของหรือว่าอาจารย์ที่ว่าสอนผมตอนนั้นนะฮะ ออกมาพูดความจริงได้แล้วครับว่าอะไรคืออะไรเพราะผมเสียหายอย่างเด็กเนี่ยเสียหาย
ค่ะ
ส่วนพวกอาจารย์เขาก็ ผมไม่รับรู้ว่าเขาจะรับรู้ไหมว่าเราเดือดร้อนแค่ไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้
หลังจากที่คุณสายชนฟังจากท่านผู้รับใบอนุญาตแล้วเนี่ย ก็แสดงว่า คุณสายชนกับเพื่อนอีก ยี่สิบเก้า คนรวมเป็น สามสิบ คนเนี่ย ได้รับใบประกาศที่เป็นของปลอมทั้งหมดถูกไหม
อันนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะปลอมเหมือนผมไหม แต่ของผมแต่เขาก็เรียนในห้องเรียนเดียวกับผมอะแต่ผมก็ คิดว่าก็น่าจะเหมือนกันนะครับเพราะเรียนศูนย์เดียวกัน